เที่ยวเกาะช้าง-เกาะกูด ห้า วัน สี่ คืนแบบมาครั้งเดียวเก็บให้ครบ นอนติดเกาะฉ่ำๆช่วง low season มีอะไรบ้าง น่าเที่ยวจริงไหมคลิปนี้มีคำตอบ Day one เดินทางมาจากกรุงเทพมาที่ท่าเรืออ่าวธรรมชาติขึ้นเรือไปเกาะช้าง รอบนี้เตยเอารถไปด้วยจะได้ไม่ต้องเช่ามอไซค์ขับบนเกาะ มาถึงก็มาเช็คอินที่พักก่อนเลย คืนนี้เตยพักที่ปาจามัดเกาะช้าง ที่พักสไตล์ซานโตรินีราคาน่ารักแถมใกล้หาดคลองพร้าวด้วย ตอนเย็นไปกินข้าวที่ยูเทิร์นเธอร้านนี้แซ่บมาก กุ้งหมึกเขาตัวใหญ่มากปิดจบด้วยโรตีมะม่วงของดีเกาะช้างที่ใครมาต้องลอง Day สองตื่นมากินข้าวเช้าที่ที่พักแล้วเตรียมตัวเก็บของไปเกาะกูดแล้วเช็คเอาท์จากโรงแรมแวะคาเฟ่อารามเติมคาเฟอีนสักหน่อยแล้วขึ้นเรือไปฝั่งรีบขับรถไปท่าเรือแหลมศอกรอบนี้เตยจองเรือกับเกาะกูดเอ็กซ์เพรสไว้มุ่งหน้าไปเกาะกูดกันต่อชีวิตชาวเกาะเรายังอีกยาวมาถึงก็นั่งสองแถวไปเช็คอินที่เลซีเกาะกูดแกฉันรักที่นี่มากเตยเคยมาแล้วรอบนึงคือชอบที่นี่มากดีไปหมดทุกอย่างรอบนี้เตยจองมาเป็นห้อง Canopy Pool Villa ห้องสวยมากแกฉันรักที่นี่เตยนอนที่นี่สองคืนแบบไม่ออกไปไหนเลยกินข้าวก็กินที่รีสอร์ทเลยเธออาหารที่นี่อร่อยมาก Day สามก็ยังอยู่ที่เลซีเกาะกูดตื่นมากินข้าวเช้าเดินถ่ายรูปชิลๆแต่ตอนเตยมาเจอฝนค่อนข้างเยอะฟ้าอาจจะมืดๆหน่อย Day สามนี้ก็ใช้ชีวิตวนอยู่ในเลซีนอนกินถ่ายรูปหมดแล้วหนึ่งวัน Day สี่วันนี้เช็คเอาท์จากเลซีไปเช็คอินที่ Escape Light เกาะกูดเปลี่ยน feel ทะเลเป็น feel ป่าสงบสงบกันบ้างแกฉันว่าที่นี่เป็นอะไรที่เหมาะกับช่วงฝนตกมากไว้ดีไปอีกแบบเห็นวิวแม่น้ำจากห้องนอนเลยตอนเย็นก็ออกมาพายคายักแล้วกลับมากินหมูกระทะแบบ pet friendly อะไรอยากพรุ่งนี้กลับแล้วหรอเวลาผ่านไปไวมาก Day ห้าวันนี้กลับจากเกาะกูดแต่เช้าเพราะจองเรือรอบเก้าโมงไว้แล้วขับรถกลับกรุงเทพจบแล้วทริปเกาะกูดเกาะช้างสี่วันห้าคืนสรุปช่วง low season นี้เที่ยวได้ไหมเตยว่าเที่ยวได้นะจะได้ mood ฟินๆไปอีกแบบอาจจะเจอฝนบ้างแต่เตยว่าไม่ได้ทำให้สวยน้อยลงเลยแต่ถ้าใครชอบแบบแดดจัดๆอยากได้ mood แบบแผดเผาอย่างกับไฟเอ้ยก็อาจจะต้องรอหน้า high หน่อยแต่ข้อดีของการมาเที่ยวช่วง low ก็คือแน่นอนว่าที่พักจะถูกคนน้อยไม่ต้องแย่งกับใครส่วนตัวว่าช่วง low กับช่วง high ข้อดีก็จะต่างกันถ้าใครอยากเจอท้องฟ้าสวยๆไม่เจอฝนก็อาจจะต้องมาช่วง high แต่ใดๆขอให้เป็นช่วง low ก็ไม่ทำให้เกาะสวยน้อยลงเลยค่ะส่วนใครรอรีวิวที่พักอยู่เดี๋ยวเตยมาทำรีวิวแยกให้ค่ะ